โอ้ย วับ รีวิวบ้านแกนี้แบบไม่ต้องไอ้หยุด เยี่ยม เออหือ เอาอะไรดี normal เออ จบ ใช่ อุ้ยเหี้ย กูตื่นมาในบ้านหลังหนึ่งที่เละเป็นขี้ โอ้โหย เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเอาอะ ห้องอะ ฮิตกว่าเดิม รอก่อนนะ เหี้ย ยายจะลงมาไหม อุ้ย เหี้ย โอ้ เสียงเร้าใจขึ้นว่ะ อุ้ย เหี้ย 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 ยายคลานไม่ได้ใช่ไหม ชิบหาย เออ เหี้ย What the fuck? เปิดอะไรมา หุย เหี้ย ยายจะมาไหม มาแล้ว มาแล้ว ยายเดินมาตรงนี้ไหม ฮั่นแน่ คลานไม่ได้สิ โอ้โห ดูได้ไหม ลอกบางคนมือเลยแค่เออเหอ เออ กูรู้แหละ เฮียโคตรเหม็น ไอ้สัสขากูก็เพลงเลย อุ้ยอี ชิบหายแล้ว เออชิบหายแล้ว ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปไม่ได้ด้วยเวรกรรม ดิเหี้ย ไงโอ้โห ขี้ขาดที่ผ่านในคลิปนี้ เวรกรรม ยาย กูเล่นแหละ กูลองเล่นหัวแพทริกดิ เออ สารพัดตอนนี้บอกเพื่อทีไม่กันกูไม่รอด เสียใจด้วยคนสามคนที่ขอมา ตูม แบตเหลือ 11 ทรมานชิบหาย ถ้าเกิดยายมาอยู่บ้านก็กูอิสระ เสร็จกูงานเนี้ย โอ้โห บ้านสะอาดมากไหมไอ้ยี่ นี่มันโขกขากโขกขากไอ้เวร ไอ้เหี้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย คาขี้ในโถส้วม กูจะบ้าตาย สกิบิดิ ไม่เอา โอ้ย เดี๋ยวคืนบ้านมันนี่ก็ ยิบหาย สักกระดิ่งแม่ง มาอัดตอนที่กูมีน้ำมูกนี่มันช่างดีเหลือเกิน อุ้ย เหี้ย โอ้โห กูจะอาวุธ ปืนเนี่ย ปืนประทุนแม่ง ทิ้งแม่ง กูแอบได้ แอบเพื่อ What the fuck มีของด้วยเหรอ เอ๊ะ ต้องหาของอีกสินะ คลิปนี้ ในคลิปนี้น่าจะไม่ทัน งั้นก็ เฮ้ย เหี้ย มึงอึดอัด What the fuck โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนบ้านมันก็ชนแม่ง What the fuck?